ก็สวัสดีครับสำหรับ อี พี สอง ต่อมาจาก อี พี หนึ่ง ที่แล้วนะครับ เพื่อนๆไปย้อนหาดูได้นะครับ ใครที่เข้ามาดูไม่ทันนะครับ แอดมินฝากบอกรัฐบาลลาวเลยนะครับ ที่กำลังสร้างปัญหาความเกลียดชังให้กับคนไทยกับคนกัมพูชานะครับ และตอนนี้กำลังลามไปกับคนลาวแล้วนะครับ คนลาวจะเดือดร้อนมากเลยนะครับ ทุกวันนี้นะครับ เขาจะต้องทำมาหากินนะครับ เงินพวกคุณน่ะก็ไปรีดไถเขา อันนี้คนลาวเขาฝากบอกมาเองนะครับ ถ้าคนลาวไม่เล่าผมจะรู้ได้ยังไงครับ นายบ้านของพวกคุณนะครับ ผู้ใหญ่บ้านของพวกคุณน่ะ ลูกหลานคนไหนเข้ามาทำงานก็เข้าไปรีดไถพ่อแม่เขานะครับ เลวทรามตำบอลจริงนะครับก็ทำงานด้วยความยากลำบากนะครับ นี่เป็นความชั่วนะครับ เป็นการคอร์รัปชันนะครับ ที่ทุเรศที่สุดนะครับ ลูกหลานเข้ามาทำงานเนี่ยมาเป็นขี้ข้าอยู่เมืองไทยเนี่ยทำงานเหนื่อยยากนะครับ แต่ละคนนะครับ คนไหนสบายแล้วไปไอ้ไม่มีปัญหาแต่ไอ้คนที่มันเหนื่อยยากส่วนใหญ่มันเหนื่อยยากอ่ะ มันลำบากแบกหามอ่ะพวกคุณก็ไปรีดไถเขาไอ้บ้า ขอเขานิดหน่อยก็พอนี่เอาซิเยอะเลยเอาเป็นเอาตายเอาทุกเดือนเงี้ยทุเรศ พ่อแม่เขาต้องวิ่งขอเงินลูกเขาตลอดเวลาเพื่อเอามาให้พวกคุณ เสร็จปุ๊บก็ไปปล่อยเงินกู้เขารัฐบาลลาวต้องหาหาวิธีนะครับ ช่วยคนลาวให้ข้ามมาทำงานในฝั่งไทย ได้โดยมีเงินมีทองโดยการกู้ราคาถูกจากรัฐบาลลาวก็ได้ ไม่เห็นต้องให้พวกนายบ้านมีสิทธิ์อะไรขนาดนี้เลยครับ แล้วก็ไปกดหัวคนลาวครับเขาถึงเกลียดรัฐบาลคุณไงก็เพราะไอ้คนที่อยู่ข้างล่างอ่ะ มันทำไม่ดี ใครที่เป็นใหญ่เป็นโตคุณพิจารณาให้ดีๆนะครับ ผมบอกเนี่ยผมหวังดีกับคุณนะครับ คุณจะมาคิดว่าโมโหผมนี่แล้วแต่คุณนะครับ แต่ถ้าคุณมองให้ลึกๆนะครับ ผมหวังดีผมเตือนคุณ ผมไม่ได้ให้คนของคุณเนี่ย มาทำร้ายคุณมาทำร้ายประชาชน อันนี้น่าเห็นใจเพื่อนๆชาวพี่น้องชาวสปป.ลาวมากเลยนะครับ พวกเขามาทำงานนะครับ แถมยังถูกรีดไถอีกนะครับ จะกินเต็มที่ก็กินไม่ได้ก็ต้องระมัดระวัง แอดมินเข้าใจเลยครับทำไมพี่น้องชาวลาวบางคนนะครับ ถึงไม่กล้าใช้เงินใช้ทองนะครับ เนี่ยและแทนที่คนไทยเขาจะไม่รู้ คนไทยก็ต้องมารับรู้ครับเขาก็หัวเราะเยาะเย้ยสิครับ ไม่อายเขาหรอครับ เออ ก็คุณทำตัวคุณเองอะผมก็ต้องออกมาแฉ ถ้าคุณไม่มายุ่งไม่มาบีบคั้นไม่มาสูมีส่วนร่วมกับกัมพูชานะครับ คุณจะไม่ทนโดนกระทำแบบนี้เลยนะครับ คุณก็ต้องไปลงโทษไอ้คนที่มันออกความเห็นให้พวกคุณ ว่าการสนับสนุนกัมพูชาเนี่ยมันคิดได้ยังไง เนี่ยต้องลงโทษออกมาแล้วก็ทำเป็นหนังสือขอโทษคนไทยเขาออกมา คุณอย่าไปคิดว่ามันน่าอับอายหรอกครับ ได้เงินคุณคิดดิคนลาวมาทำงานเป็นแสน พวกคุณเก็บส่วยกันปีหนึ่งเท่าไหร่ กินกันจนรวยอะครับ ขับรถข้ามฝั่งมาเนี่ยมาโชว์ให้คนเขาดูเนี่ยมาโชว์ให้คนไทยดูเนี่ย คนไทยเขาไม่ได้มาให้ราคาพวกคุณนะครับเขาบอกไอ้พวกเงินไอ้เป๋อไอ้ปองมาโธ่ไอ้เงินรีดไถไอ้เงินที่เรียกว่าเงินที่อยู่บนความทุกข์ยากเขาเรียกเงินบาปไอ้พวกเนี้ย คุณเป็นชาวพุทธคุณไม่รู้หรอกครับว่าไอ้เงินพวกนี้มันเงินบาป ไม่ได้เงินมาหากินมาจากสุจริต เดี๋ยววันหนึ่งคุณมีมากๆเข้าดูญาติพี่น้องก็ฆ่ากันตายก็แย่งกันตายเขาไม่ได้มาสนใจหรอกครับเป็นคนพุทธแท้ๆไม่รู้หรอกครับถ้าใครไม่เชื่อก็ไปถามพระท่านดูสิครับว่าเงินพวกนี้เป็นเงินบาปไอ้เงินที่ทำสร้างความทุกข์ยากให้กับประชาชนเนี่ย เออทำเข้าไปอันทำเข้าไปอันนี้แอดมินไม่ได้ว่าอะไรนะครับเนี่ยพูดมาเนี่ยคนลาวเขารู้เลยว่าผมพูดจริงแต่คนลาวรู้ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับแต่ปัญหาคือคนไทยก็รับรับรู้แล้วครับว่ารัฐบาลลาวบริหารอย่างนี้เขาเรียกห่วยแตกครับ น่าสมเพชครับสร้างความทุกข์ยากให้ประชาชนให้เพื่อนบ้านครับให้เพื่อนร่วมมนุษย์ด้วยกันนะครับเห็นไหมล่ะคุณทำมาคุณเดินหมากพลาดทีเดียวอ่ะคุณล้มทั้งกระดานถ้าเจอคนที่มีความรู้อ่ะและโลกสมัยเนี้ยมันแค่ปลายมือเองครับเพราะคนลาวมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเป็นแสนเขาฟังคลิปไทยดูคลิปไทยกันนั่นแหละครับ ดูคลิปลาวมีอะไรล่ะครับก็มีแต่อวยรัฐบาลลาวนั่นแหละครับเขาก็รู้เขาถึงไม่ดูไงครับ เขาถึงมาดูคลิปไทยกันไงครับเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีพี่น้องสปป.ลาวนะครับแอดมินก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้ไปสร้างความประเด็นให้รังเกียจหรือไม่ได้ไปถูดูถูกอะไรประเทศของท่านนะครับแต่อยากให้พวกคุณทำงานกันสบายๆทำงานกันแบบว่ารักใคร่กันนะครับคนไทยคนลาวนะครับถึงจะอยู่ประเทศไหนเนี่ยการไปมาหาสู่หรือการแลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ยจะได้ใช้สะดวกสบายเพราะที่บ้านคุณมันไม่มีงานทำถ้ามีงานทำคุณจะข้ามมาทำไมคุณจะข้ามมาลำบากทำไมให้คนลาวด้วยกันมันดูถูกพวกคุณคุณก็รู้ว่าคนไทยเขาไม่ดูถูกคนลาวไม่มีเงินน่ะเขาก็โอนไปให้นายจ้างไทยอ่ะไม่มีงานมาไม่ถูกเขาก็ไปรับเขาไม่เคยทิ้งพวกคุณและคุณจะยอมให้รัฐบาลของพวกคุณมาดูหมิ่นเหยียดหยามคนไทยได้ยังไงเขาก็พากันเกลียดพวกคุณสิครับเขาไม่ได้เกลียดรัฐบาล เพราะเขาเกลียดไม่ถึงรัฐบาลคุณนะเขาก็ต้องเกลียดคนลาวแต่แอดมินเข้าใจว่าพวกคุณถ้ากลับไปลาวแล้วพวกพวกคุณไม่มีสิทธิ์ตำหนิรัฐบาลลาวเพราะกฎหมายมันรุนแรงก็ตำหนิแม่งในประเทศไทยนี่แหละครับเพื่อนๆ <laughs> ดีไหมล่ะครับเนี่ยฝากผ่านมาได้เลยนะครับคอมเมนต์สวยๆนะครับ <laughs> คอมเมนต์สุภาพสุภาพนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับว่ายุทธหัตถีรอบนั้นเป็นยังไงนะครับคนลาวเล่าให้ฟังเองนะครับเขายังรู้นะครับคนเก่าคนแก่โบราณลาวนะครับเขายังรู้ตรงกับประวัติศาสตร์กับบันทึกของประเทศไทยนะครับแต่ไม่มีในบันทึกฝรั่งเศสครับมันอับอายครับลูกหลานชาวลาวเขาเล่ามาเองนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายของพวกเขานะครับปลูกฝังนะครับมาเสมอนะครับว่าแผ่นดินไทยกับลาวนะครับเป็นแผ่นดินเดียวกันนะครับไม่เคยแตกแยกมาก่อนนะครับอย่าทิ้งพี่น้องชาวไทยนะครับอันนี้แอดมินบอกเลยนะครับเขาฝากมานะครับและเขาก็เล่ามาด้วยครับว่าครั้งหนึ่งนะครับเคยมีเหตุการณ์ภาคภูมิใจของบรรพบุรุษนะครับเกี่ยวกับในหลวงนะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจอมทัพไทยนะครับในอดีตนะครับได้ปกครองดินแดนสยามทั้งหมดนะครับมีพื้นที่กว้างขวางกว่าในปัจจุบันนะครับตอนนั้นก็คือมีลาวอยู่นะครับหลังจากเสียดินแดนหลายๆที่แล้วครับลาวก็ยังเป็นดินแดนประการสุดท้ายนะครับในเป็นด่านกันชนเวียดนามกับฝรั่งเศสนะครับและในอดีตตรงนั้นเรียกสยามเหมือนกันนะครับไม่มีคำว่าลาวมาก่อนนะครับชาวสยามนะครับที่เขาอยู่ในดินแดนลาวในปัจจุบันนี้นะครับชวดเขานะครับได้เล่าให้ปู่ย่าตายายของเขาฟังนะครับ ว่าเมื่อก่อนนะครับเกิดข้อพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศสนะครับในเรื่องดินแดนของสปป.ลาวนะครับในปัจจุบันนะครับคนดินแดนลาวในสมัยนั้นก็คือชาวสยามนี่แหละครับที่ต้องย้ำว่าชาวสยามเพราะเมื่อก่อนมันไม่มีคำว่าลาวแต่ถ้าพูดสยามไปคนลาวก็จะงงฟังแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับที่ย้ำสลับไปสยามสลับมานะครับเพราะที่แอดมินทราบนะครับคนลาวบางส่วนนะครับยังตีความไม่ค่อยลึกนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ไปกล่าวโทษเขาแต่เราต้องย้ำตรงนี้นะครับเพื่อให้เขาเข้าใจกับเราไปในแนวทางเดียวกันนะครับพอเกิดข้อพิพาทในสมัยนั้นนะครับคนสยามสองฝั่งแม่น้ำโขงนะครับได้ระดมพลกันจัดทัพเพื่อป้องกันเมืองนะครับและความอ่ะบังเอิญมารู้ถึงในหลวงรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับท่านทรงเป็นห่วงเป็นใยนะครับทั้งกองทัพและก็ชาวบ้านทั้งหมดนะครับท่านจึงนำทัพใหญ่นะครับเป็นจอมทัพนะครับเดินทางจากบางกอกนะครับคือกรุงเทพในปัจจุบันนะครับขึ้นภาคอีสานครับหรือภาคตะวันออกไกลในอดีตนะครับเดินทางจัดทัพอย่างเร่งรีบเลยนะครับเพื่อขึ้นไปช่วยนะครับประชาชนและราษฎรของพระองค์นะครับดินแดนสยามที่อยู่ในฝั่งลาวปัจจุบันนี้นะครับคนลาวก็คือคนสยามทั้งหมดที่อยู่ในฝั่งลาวในสมัยนั้นนะครับต่างปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างมากนะครับเพราะไม่คิดว่าพระองค์เนี่ยจะทรงเป็นห่วงเป็นใยนะครับและการเดินทางขึ้นไปในตะวันออกไกลสมัยนั้นนะครับยากลำบากทุรกันดารมากนะครับคนอีสานจะรู้ดีนะครับคนลาวสมัยก่อนจะรู้ดีมากเลยนะครับและที่ทุกคนล้วนปลื้มปิติคืออะไรรู้ไหมครับเพราะไม่มีใครคาดคิดครับว่าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย จะเป็นห่วงเป็นใยพวกเขาที่คือเป็นชาวบ้านชาวไร่เป็นแบบเป็นลูกหลานเป็นไพร่เป็นทาสเป็นกรรมกรนะครับเคยแต่ได้ยินข่าวลือครับว่าในหลวงและกษัตริย์ของสยามทุกพระองค์เนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเคยแต่ได้ยินข่าวลือนะครับว่าเขาห่วงใยและรักประชาชนแต่ไม่เคยสัมผัสด้วยตัวเองครับครั้งนี้นะครับกองทัพทั้งหมดนะครับและก็ชาวบ้านนะครับต่างแตกตื่นนะครับร่วมกันระดมพลไม่กลัวตายนะครับพากันปลุกสะดมปล้นค่ายนะครับ ทำลายทัพฝรั่งเศสนะครับความมาทราบถึงพระเจ้าแผ่นดินนะครับ ยกทัพตีกระหนาบครับฝรั่งเศสนะครับแตกลาบเป็นหน้ากองเลยนะครับที่ตั้งค่ายไว้นะครับดินแดนลาวทั้งหมดนะครับถอยไปเวียดนามหมดเลยครับแอดมินจำไม่ได้นะครับว่าวีรกรรมในครั้งนี้เกิดกองพันที่เท่าไหร่ขึ้นนะครับมีประวัติอยู่นะครับแต่แอดมินจำไม่ได้นะครับอันนี้คนลาวนะครับผู้ใหญ่ลาวเขาเล่ามาเลยนะครับเพราะวีรกรรมนี้แหละครับจึงทำให้คนลาวนะครับในยุคหลังๆนะครับเมื่อฟังมามากๆนะครับสามารถนะครับปลดแอกจากการเป็นอิสรภาพจากฝรั่งเศสได้นะครับก็คือวีรกรรมของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับจอมทัพไทยนะครับข้อเด่นของพระองค์ก็คือมีน้ำพระทัยเมตตากับประชาชนทุกหมู่เหล่าเลยนะครับในหลวงทุกพระองค์นะครับมีคุณลักษณะเดียวกันหมดเลยจนถึงองค์ปัจจุบันล่าสุดนี้นะครับแต่ผู้เป็นพระเจ้าแผ่นดินส่วนใหญ่เขาจะไม่กล่าวพูดอะไรมากนะครับการพูดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการเหมือนเลือกข้างนะครับมันจะไปกลายเป็นแบ่งแยกและไปทำให้คนในชาติหรือลูกหลานของพระองค์ท่านเองพวกเราก็คือลูกหลานนะครับเข่นฆ่ากันเองนะครับท่านจะไม่พูดอะไรมากนะครับ และถ้ามีอะไรนะครับท่านก็จะออกหน้ามาช่วยเหลือทุกๆคนนะครับอันนี้บอกพี่น้องบอกเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่คิดไม่ดีหรือคิดร้ายนะครับส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้เดี๋ยวก็รอดูพิจารณาไปเรื่อยๆนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเด็กๆน้องๆหลายคนไม่รู้นะครับไม่มีใครเมตตาประชาชนนอกจากในหลวงแล้วนะครับคุณรู้ไหมครับแม้แต่คู่กรณีก็อยากให้คุณติดคุกจนตายนะครับแต่ในหลวงท่านเมตตานะครับพระราชทานอภัยโทษนี่คือสิ่งที่คนในคุกเขารอคอยนะครับใครไม่รู้ใครไม่เคยเป็นไม่เข้าใจหรอกครับอันนี้ไม่อยากให้ไปตำหนิเลยส่วนถ้าเป็นการเมืองเนี่ยคุณไม่ถูกกันก็ให้ทะเลาะแต่ในการเมืองนะครับอย่าไปเอากับไอ้พวกที่ว่านายทุนมากเสียงน้องๆไม่ดังหรอกครับเชื่อพี่ครับอย่าให้ใครนะครับหน้าไหนก็ช่างที่เป็นนายทุนนะครับมาล้มล้างระบบการปกครองของประเทศของเรานะครับอันนี้บอกก่อนนะครับผีหัวขาดครับไม่เชื่อดูรอบด้านได้นะครับเอาแล้วคุณมาถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> กูเลยมาแล้วโอ้โหโอ้โหไม่ต้องถือสาอะไรนะครับแอดมินไม่มีสาระอะไรเลยครับ <laughs> จะมาเอาสาระอะไรกับกู <laughs> หลังจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับมีชัยชนะเหนือฝรั่งเศสนะครับนี่นะครับเป็นผลประโยชน์ต่อรองนะครับในการเจรจาของฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสรู้ว่ากองทัพไทยเนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับก็จึงเลือกใช้วิธีการเจรจามากกว่าทำสงครามนะครับและก็เจรจาเข้ามาที่สำนักพระราชวังภายในนะครับโดยบีบบังคับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับถ้าหากไม่ทำเจรจานะครับจะยกกองทัพยวนฝรั่งเศสนะครับล้างความอัปยศให้กับกองทัพแห่งพระราชาของฝรั่งเศสนะครับอันนี้สำคัญนะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับท่านทรงพิจารณาแล้วพิจารณาอีกนะครับรู้ว่าการศึกในครั้งนี้นะครับถ้าเราชนะฝรั่งเศสมันก็ไม่คุ้มเสียนะครับเพราะมันทำให้ประเทศเราอ่อนแอนะครับและพวกฮ่อหรือจีนฮ่อนะครับที่ระดมทัพเตรียมสรรพกำลังอยู่นะครับสะสมกำลังมานานนะครับจะเข้ายึดดินแดนภาคเหนือนะครับซ้ำเติมเรานะครับเราจะอ่อนแอไม่มีกองทัพกันทั้งสองด้านนะครับอันนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านพิจารณาแล้วจึงตัดสินใจส่งมอบลาวคืนให้ฝรั่งเศสพร้อมอพยพคนสยามนะครับที่อยู่ฝั่งลาวข้ามมานะครับคนที่อยากจะมาก็คือให้มาใครไม่อยากมาก็ไม่ต้องมานะครับจึงมีผู้อพยพชาวภูไทยนะครับเป็นจำนวนมากนะครับโกรธแค้นฝรั่งเศสนะครับที่ยึดดินแดนยึดบ้านยึดเมืองเขานะครับเขาอพยพมานะครับเขาขอพระราชทานที่ดินทำกินนะครับตามแนวฝั่งโขงทั้งหมดเลยนะครับเพื่อขอเป็นประการด่านหน้านะครับหากฝรั่งเศสบุกยึดมานะครับคนพวกนี้แหละครับจะเป็นกองหน้านะครับเพื่อตีกระหนาบกองทัพฝรั่งเศสนะครับด้วยความโกรธแค้นนะครับเพราะเขายังเคืองอยู่นะครับเขาจำเป็นต้องย้ายข้ามฝั่งมาเขาอยู่กันมายาวนานอุดมสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็คือคนสยามเหมือนกันแหละครับแต่เขาน่าจะเป็นเผ่าภูไทยนะครับอันนี้ที่ฟังมานะครับหลังจากได้เสียดินแดนนะครับก็ยังถูกเวียดนามนะครับยุแยงอีกนะครับแต่ฝรั่งเศสไม่กล้าทำสงครามแล้วครับ ภายหลังนะครับในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับยื่นข้อเสนอนะครับให้แลกเปลี่ยนนะครับจังหวัดที่อยู่ในแนวชายฝั่งตะวันออกนะครับแลกเปลี่ยนกับเสียมราชนะครับพระตะบองนะครับหลายๆเมืองตรงนั้นนะครับที่เป็นที่รู้กันหรือเป็นข่าวในปัจจุบันนี้แหละครับทางแม่ทัพฝรั่งเศสนะครับเลยไม่กล้าขัดขืนแต่โดยดีนะครับเพราะว่าการแพ้ศึกครั้งนั้นนะครับแม่ทัพของฝรั่งเศสนะครับไม่ได้ทำเรื่องไปถึงราชสำนักของฝรั่งเศสนะครับเพราะอับอายครับอันนี้เป็นความอัปยศนะครับจึงไม่ค่อยมีสงครามที่ปะทะกันอีกเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับอันนี้จึงทำให้ไม่มีบันทึกในฝรั่งเศสนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้นะครับอันนี้หลังจากเจรจาแลกเปลี่ยนดินแดนสำเร็จแล้วนะครับไทยก็ไม่เคยเสียดินแดนให้กับฝรั่งเศสอีกเลยนะครับนี่คือความภาคภูมิใจของคนลาวนะครับหรือคนสยามนะครับหรือบางกลุ่มที่เขาเรียกตัวเองว่าภูไทยนะครับที่เขามาเล่าให้ฟังนะครับส่วนที่มีบันทึกว่าเราเสียเงินเสียทองค่าปรับเยอะอันนี้แอดมินคิดว่าไม่น่าจะเสียมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราเสียเงินมากขนาดนั้นนะครับเราจะไม่สามารถสร้างโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคได้ทั้งหมดในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับท่านทรงพระปรีชามากนะครับเพื่อนๆลองคิดดูว่าเราเอาเงินจากไหนมาสร้างแสดงว่าพระองค์ท่านโกรธแค้นฝรั่งเศสที่ทำให้พระองค์เสียดินแดนพระองค์จึงอยากให้ลูกหลานในอนาคตเนี่ยเจ็บแค้นแทนที่เราเสียดินแดนนะครับอยากให้ทวงดินแดนคืนมาจึงอาจทรงรับสั่งให้บัณฑิตในสมัยนั้นผู้บันทึกนะครับให้บันทึกแบบนี้เพื่อให้ลูกหลานเนี่ยเจ็บแค้นแล้วก็เอาดินแดนเราคืนนะครับอันนี้คือพระราชประสงค์ที่มีนัยยะแอบแฝงเรื่องถุงแดงนะครับอันนี้แอดมินก็ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออนุญาตอภัยด้วยนะครับดังนั้นจึงขอเตือนไปถึงรัฐบาลลาวเลยนะครับถ้าคุณยังทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าคุณอย่าคิดว่ารัฐบาลไทยเขาอ่อนแอนะครับว่าคุณมากล่าวหาว่าเขาทำนั่นทำนี่เขาไม่ได้มาจากอย่างนั้นไม่ได้มาจากอย่างเงี้ยไม่มีนะครับรัฐบาลไทยทุกรัฐบาลจนถึงปัจจุบันก็ไม่เคยอ่อนแอนะครับเขาเห็นแก่มิตรภาพไมตรีที่พวกเราต้องอยู่ร่วมโลกกันไปจนตายนะครับและถ้าหากคุณเดินหมากผิดพลาดนะครับรัฐบาลไทยเขามองอยู่นะครับคุณพลาดเลยนะครับและถ้าคุณเดินหมากพลาดนะครับคนลาวประชากรลาวเขาจะเฮเลยนะครับเพราะเขาอยากเปลี่ยนสัญชาติอยู่พอดี <laughs> และจะ